Soon เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ Question คำถาม คำถาม Expensive แพง แพง Next time ครั้งหน้า ครั้งหน้า Hideous น่าเกลียด น่าเกลียด At noon ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง Drive ขับรถ ขับรถ Before ก่อน ก่อน Again อีกครั้ง อีกครั้ง Maybe อาจจะ อาจจะ Teacher คุณครู คุณครู Heartbroken อกหัก อกหัก Go home กลับบ้าน กลับบ้าน The traffic is heavy today. วันนี้รถติดมาก วันนี้รถติดมาก Shoes รองเท้า รองเท้า One more time อีกที อีกที The expressway ทางด่วน ทางด่วน Sweet dreams ฝันดี ฝันดี I got a cold. เป็นไข้ เป็นไข้ Often บ่อยๆ บ่อยๆ Every day ทุกวัน ทุกวัน Student นักเรียน นักเรียน Excited ตื่นเต้น ตื่นเต้น Whenever เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ Sick ป่วย ป่วย Annoyed รำคาญ รำคาญ It's mine ของฉัน ของฉัน Hometown บ้านเกิด บ้านเกิด Train รถไฟ รถไฟ What happened? เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น I feel guilty. รู้สึกผิด รู้สึกผิด Wallet กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ Tell me. บอกฉัน บอกฉัน Midnight เที่ยงคืน เที่ยงคืน We are friends. เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกัน It's a secret. เป็นความลับ เป็นความลับ I'm just looking. แค่ดูเฉยๆ แค่ดูเฉยๆ Do you like it? ชอบไหม ชอบไหม Tired เหนื่อย เหนื่อย Who is it? นั่นใคร นั่นใคร Impulsive ใจร้อน ใจร้อน The train is running late. รถไฟมาช้า รถไฟมาช้า Heavy หนัก หนัก A wake-up call โทรปลุก โทรปลุก Adult ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ I'm feeling not well. ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย I'm an only child. ฉันเป็นลูกคนเดียว ฉันเป็นลูกคนเดียว What time is it? กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว Where did you go last night? เมื่อคืนไปไหนมา เมื่อคืนไปไหนมา I'll buy some milk. ฉันจะซื้อนม ฉันจะซื้อนม It's going to rain soon. ฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะตก Bored เบื่อ เบื่อ It's easy to understand. เข้าใจง่าย เข้าใจง่าย I'm not sure yet. ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ Do you understand? เข้าใจไหม เข้าใจไหม Wrong way. ผิดทาง ผิดทาง Lovely. คนน่ารัก คนน่ารัก Is it true? จริงเหรอ จริงเหรอ Pharmacy. ร้านขายยา ร้านขายยา Do you have any children? คุณมีลูกไหม คุณมีลูกไหม Turn right. เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา Around here. แถวนี้ แถวนี้ Hospital. โรงพยาบาล โรงพยาบาล Meeting. ประชุม ประชุม Husband. สามี สามี I'm looking forward to it. รออยู่นะ รออยู่นะ It is that way. อยู่ทางนั้น อยู่ทางนั้น It is difficult to understand. เข้าใจยาก เข้าใจยาก Painkiller. ยาแก้ปวด ยาแก้ปวด Report. รายงาน รายงาน Intelligent ฉลาด ฉลาด Overnight ค้างคืน ค้างคืน Swim ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ Car รถยนต์ รถยนต์ Finally ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย Sports กีฬา กีฬา Alone คนเดียว คนเดียว Abroad ต่างประเทศ ต่างประเทศ What a beautiful day. วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดี Police ตำรวจ ตำรวจ Take the pills with food. กินยาพร้อมอาหาร กินยาพร้อมอาหาร Motorbike มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ Next year ปีหน้า ปีหน้า Watch out. ระวัง ระวัง Interesting น่าสนใจ น่าสนใจ Fat อ้วน อ้วน Thin ผอม ผอม Worker คนงาน คนงาน Trust ไว้ใจ ไว้ใจ Shout ตะโกน ตะโกน Smoke สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ Rest พักผ่อน พักผ่อน Owe เป็นหนี้ เป็นหนี้ Asleep นอนหลับ นอนหลับ Thief ขโมย ขโมย Die ตาย ตาย Taste ชิม ชิม Say พูด พูด Vanish หายไป หายไป Diligent ขยัน ขยัน